สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า ผู้คนส่วนใหญ่รู้สึกยังไงต่อคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณนิดนึงนะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ เทวดารักษาตัว ขอให้ได้สามารถนะคะ เช็คพลังงานของคุณได้ ขอเปิดทางนะคะ ขอให้ท่านเปิดทางให้ได้สามารถเช็คพลังงานของคุณนะคะ บริบทช่วงนี้ของคุณเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่ห้าใบและใต้สำรับหนึ่งใบ พลังงานหลักๆช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไร Hangman นะคะ อาจจะมีการ ช่วงนี้พลังงานของคุณไม่ได้เร่งรีบ หยุดพักพิจารณาไตร่ตรองอะไรบางอย่าง ถ้าเป็นในด้านของจิตวิญญาณ เหมือนจิตของคุณได้ยกระดับพลังงานของคุณไม่เหมือนเมื่อก่อน หากเมื่อก่อนเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรรวดเร็ว เด็ดขาดชัดเจน แบบปุบปับฉับไว ตอนนี้ก็ยังเด็ดขาดอยู่ แต่ว่าขอคิดรอบด้านแป๊บหนึ่ง ขอมองรอบๆแป๊บหนึ่งไม่เชิง slow life นะคะ ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบ slow life พลังงานของคุณ เพียงแต่บางทีส่งกระดาษคำตอบไวเกินไป แค่นั้นเอง อันนี้ก็อยากจะสำรวจตรวจสอบนะ สักห้าหกครั้งก่อนจะส่ง ดีเลย์นะคะ ช่วงนี้ ดีเลย์ พัก ควีนถ้วยนะคะ สบายสบาย แต่เซนส์แรงขึ้นนะ <laughs> สบายสบายนะ อ่ะ เหมือนออกห่างนะ ติดตัวออกห่าง หรือว่ามีพื้นที่นะคะ ที่แบบไม่ได้อยากยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่ได้ปล่อยให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวาย ยุ่มย่ามในชีวิตตัวเอง เท่าไหร่ เท่าที่ควรไหม บางคนกำลังศึกษาเรียนต่อนะคะ กำลังมุมานะมากเลยกับวิชาความรู้นะ ศึกษาค้นคว้าวินิจวิเคราะห์วิจัย อยู่คนเดียวอะ move on กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนกำลังโยกย้ายนะคะ โยกย้ายนะจากสถานที่หนึ่งไปสถานที่หนึ่งนะคะ บางคนก็เหมือน move on จากคนรัก คนรัก เพื่อนรัก กลุ่มคนย้ายงาน ย้ายบ้าน เดทจบเลยทีนี้ ตัดจบกับอะไรบางอย่างเนี่ย judgment ขึ้นมาด้วยนะคะ Judgment ขึ้นมา มันเป็นสิ่งที่คุณรับได้ เป็นสิ่งที่คุณยอมรับ เป็นสิ่งที่ เออ มันน่าจะเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วแหละ เหมือนคุณก็เซนส์ได้เหมือนกันว่ามันต้องเกิดอะ สิ่งสิ่งนี้ มันเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ใหญ่มาก แล้วมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ จะเกิดเร็วหรือเกิดช้า ยังไงก็เกิดอยู่ดี เป็นพลังงานแบบนี้ไหมนะคะ ถ้าใช่เราก็ไปต่อ ทีนี้มาดูเลยว่า ผู้คนส่วนใหญ่นะคะ รู้สึกยังไงต่อคุณนะ ที่คุณมีพลังงานแบบนี้ รู้สึกออกมาเป็นสี่ไม้ คือถ้าคุณกำลังย้ายไปสถานที่แห่งใหม่ ย้ายไปบ้านใหม่ จบแล้วกับสิ่งเก่าๆเดิมๆ เขารู้สึกยินดีด้วยนะ ที่คุณจบได้ เขารู้สึกพร้อมที่จะยินดีเลยนะคะ คุณอาจจะตัดจบกับอะไรบางอย่างมา การพลิกผันในชีวิตในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วเขามองดูว่าคุณน่ะเป็นคนที่น่าศึกษามาก เขาอยากศึกษาอะไรบางอย่างจากตัวของคุณ คุณเป็นคนที่มีความรู้ระดับสูง แล้วก็มีจิตวิญญาณระดับสูงอ่ะ เอ้าไพ่ ไอสับไพ่นะทุกคนนะคุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้ เป็นผู้ใหญ่มาก ผู้ใหญ่เกินตัวไหมนะคะ รู้สึกว่ายังไงพวกเขาก็ยังอยู่ไม่ห่างจากคุณ พวกเขาก็ยังไม่ได้เชิงว่าแบบ support คุณ แต่ว่าเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะอยาก ไม่ได้อยากพบปะกับใคร หรือตัดขาดจากใครไปแล้ว จะเป็นตัวพวกเขาหรือจะเป็นจบจากอะไรบางอย่าง จบจากงาน จบจากโปรเจกต์ จบจากคนรักเดิมๆ หรือเพื่อนเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันทำให้พวกเขาดูเหมือนคุณเป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่างอะไรที่เหมือนคุณ The Death น่ะ มันการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วคุณไม่ได้ คุณไม่ได้เสียใจ ไม่ได้ตีโพยตีพาย คุณกำลังเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วมันทำให้พวกเขาอะเห็นคุณเป็น role model อะอยากเรียนรู้ว่าทำไมคุณถึงอยู่กับมันได้ เรียนรู้อยู่กับมันยังไงหรอ อยู่เพื่อเรียนรู้อะไรเงี้ย อยู่เพื่อเหมือนเพลงเพลงนั้นเลยอะ อยู่เพื่อ อยู่เพื่อเรียนรู้ อยู่เพื่อยอมรับมัน อืม ถ้าเกิดเป็นพวกเขา พวกเขาจะรับได้ไหมอย่างเงี้ย หากเป็นในที่ทำงานนะเขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง คนที่ทำงานเก่งมาก เป็นคนที่พวกเขาแบบรู้สึกแบบอยากจะทำงานด้วย คุณเป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่ไม่ได้ยอมแบบกับอะไรง่ายๆเลย ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาก็ตามจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งเล็กครั้งใหญ่หรือหลายๆครั้งในเวลาเดียวกันนะคุณดูเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เป็นคนที่มีไฟไปต่อได้เสมออะ เขารู้สึกเหมือน คุณดูมีความสุขจังเลยอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต คุณดูเหมือน เหมือนคุณกำลัง ผ่านด่านหลายๆด่านกับการเปลี่ยนแปลงนะคะในชีวิตครั้งใหญ่ได้ด้วยแบบ ไม่ได้ ไม่ได้มีความทุกข์อะไร ไม่ได้เอ่อมองว่ามันเป็น สิ่งที่เข้ามาทำลายชีวิตคุณเลยอะคุณกลับมองว่ามันเป็นอะไรที่ต้องก้าวผ่านไปให้ได้เออ กลับมีความสุขด้วยซ้ำที่แบบเอาชนะอุปสรรคอะไรได้อย่างเงี้ย เขารู้สึกแบบคุณเป็นแบบอย่างเลยนะอัศวินเหรียญนะ นักลงมือปฏิบัติ นะคะ ช้าๆแต่มั่นคงแต่ไม่ได้ slow life นะ อืมค่อยๆเป็นค่อยไปแต่ว่าเฉียบนะช้าแต่เฉียบ นิ่ง นะ รู้สึกเคารพและ เกรงอกเกรงใจในตัวคุณด้วยด้วย The Hermit แล้วไพ่ Death อะ อืมอยากเข้าใกล้อะนะแต่ว่า มันต้อง มันต้องมีความอยากทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าเพราะว่าบางทีคุณดูเหมือนแบบว่า เป็นเก้าถ้วยที่ เติมเต็มตัวเองได้อะมีความสุข ได้โดยการที่เอ่อเอาชนะอุปสรรคได้ด้วยตัวเอง คืออิ่มเองนักเลงพอเติมเต็มตัวเองได้ อยากอยากที่จะมีการ take action กับคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าจะ มี ความคิดมีไอเดียอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่น มากๆเลยดูน่าสนใจ ดูไม่น่าเบื่อ อยากจะทำกิจกรรมร่วมกับคุณอยากจะวางแผนไปข้างหน้า นะคะ เอ๊ะถ้าเกิดว่าพวกเขาได้ ทำนู่นนี่นั่นกับพวกคุณมันจะเป็นยังไงนะ จินตนาการในลักษณะต่างๆกับคุณบางคนเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่า ได้เป็นคนรักของคุณได้คุณมาเป็นสมาชิกในครอบครัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะ จะรู้สึกสนุกไหมนะ คุณจะรับมือยังไงนะคิดไปต่างๆนานานะจินตนาการถึงคุณเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งนะ เป็นคนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ หู The Emperor กับ Strength ขึ้นมา คุณดูเป็นคนดุด้วยนะบางทีอะแต่ว่าแม้แม้ว่าจะแบบซ่อนไว้แค่ไหนก็ตามนะ The The Emperor กับ The Death ขึ้นมาตรงกันนะนะมันเป็นพลังงานที่บางคนมองว่าคุณเป็นคนที่ ซ่อนพลังงานรัศมีความดุไว้ไม่ได้หรอก นะต่อให้จะเป็นหน้าที่แบบมีรอยยิ้มแต่ว่า พลังของความเด็ดขาดของคุณอะอืม รังสีอะรัศมีแบบ มันเปล่งออกมาความดุอะ รู้สึกว่า เกรงกลัวนะคะ มีทั้งเกรงกลัวมีทั้งเกรงใจแต่ก็แอบมีความ ชื่นชมในตัวคุณมากๆเลยทีเดียวอะความเก่งกล้าสามารถความ เอ่อความมั่นใจความแน่วแน่อะความแน่วแน่ในตัวเอง คิดจะทำอะไรแล้วก็ดูแบบตัดสินใจเด็ดขาดคนเฉียบไม่เอาคือไม่เอาอย่างเงี้ย ถ้าตัดสินใจหันหลังให้ใครแล้วเนี่ยไปจริงๆนะ เออ ไม่ค่อยอยากจะ ไม่ไม่ได้ คือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะ ง้องอนใครอืม แล้วดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจในอารมณ์เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่บางทีไม่ค่อยเข้าใจในอารมณ์ของพวกเขาเท่าไหร่ ดู เหมือนคนเอาแต่ใจไหมหรือจะเป็นคนที่ เข้าใจในพลังงานของเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป บางคนเนี่ย อาจจะมี เอ่อ เหมือนเหมือนได้ยินข่าวว่าอ๋อ ที่บ้านเพิ่งซื้อ เอ่อน้องหมาน้องแมวมาแต่ว่าโอ๊ยโดนรถทับไปคุณก็แบบเอ้ยเสียใจด้วยนะแต่ เจ้าของน้องหมาน้องแมว ก็ยังแอบเศร้าอยู่แอบซึมอยู่แต่คุณ คือก็ไม่ได้ปลอบไม่ได้อะไรแต่ว่าจะเหมือนพลังงานของคุณคือก็มันผ่านไปแล้วเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้คือถ้าจะเลือกระหว่างให้จิตเศร้าหมองกับให้จิตเบิกบานคุณน่าจะเป็นคนที่เลือกให้จิตใจตัวเองเบิกบานซะมากกว่าอย่างเงี้ยไม่จมปักอ่ะ อืม หากใครบางคนเนี่ยเป็นคนที่มีอายุเยอะแล้วแต่ว่าเชื่อเถอะว่าเขามองว่าพลังงานของคุณน่ารักมาก มันเหมือนเวลาที่อยู่ใน สถานการณ์หรือยังอยู่ในบทบาทหนึ่งที่ต้องมีหมวกมีบัลลังก์มีอาวุธก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าได้ออกจาก สิ่งสิ่งนั้นมาหรือจะเป็นในช่วงเลิกงานหรือวันหยุดคุณก็จะมีความน่ารักมีความเป็นอีกบุคลิกหนึ่งอะ แต่ผู้คนส่วนใหญ่เขา ก็รู้สึกว่า แม้ว่าในมุมคุณที่จะมีความน่ารักซื่อๆ ก็ไม่ใช่ว่าจะมา สิบแปด มงกุฎกับคุณได้นะ เพราะเขาก็คงจะจำจดจำนะคะ <laughs> จดจำพลังงานของคุณที่อยู่บนบัลลังก์นะ อยู่กับมงกุฎ อยู่กับอาวุธของคุณได้นะคะ คุณ คุณสามารถที่จะสวมบทบาทหรือทำหน้าที่แบบผู้ใหญ่ได้ดีมากๆนะคะ ถ้าเป็นบทบาทหน้าที่อะนะ เป็นตำแหน่งของคุณคือ เงินเดือนได้รับเงินเดือนมาแล้วก็ทำ บทบาททำหน้าที่ดูแล อ่า เป้าหมายของคุณนะคะ รักษาเป้าหมายได้เป็นอย่างดี ออกจากบทบาทนั้นมาก็เป็นตัวของตัวเองก็เป็นคนที่ธรรมดาคนหนึ่ง แต่ว่ายังไงพวกเขาก็ยังเกรงใจคุณอยู่ดีนะคะ รู้สึกแบบนั้น คือรู้สึกว่าเข้าหาคุณนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาวะที่สวมหมวกหรือถอดหัวโขนหรือสวมหัวโขนเนี่ยก็ยังต้องรักษา เอ่อ พลังงาน มี เอ่อ มีพลังงานที่สุภาพนอบน้อม หรือว่าเป็นคนที่แบบจริงใจอะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในลุคที่มีหัวโขนหรือมีหัวโขน แต่พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่ายังไงก็จะ เอ่อ รักษาความมีน้ำใจความจริงใจต่อคุณเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ไพ่สีไม้นะคะ ไม่ว่าคุณจะ อยู่ในฐานะไหนก็แล้วแต่ เหมือนเขาอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ อยากที่จะ อยู่แบบ บริเวณใกล้ๆกับคุณ อยากจะเก็บคุณไว้ อยากจะเป็นมิตรกับคุณแบบไปเรื่อยๆอ่ะ ไอมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ผู้คนส่วนใหญ่ คือพลังงานของคุณอ่ะ เป็นคนจริงใจนะ โดยพื้นฐาน เวลาที่คุณให้คำแนะนำใคร หรือเวลาคุณ เวลาที่คุณช่วยเหลือใคร เวลาคุณที่จริงจังกับอะไรเนี่ย คุณไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ คุณไม่ได้มีพลังงานที่อยากจะคิดจะคอร์รัปชันหรือเอารัดเอาเปรียบใครเลย ดังนั้นเขา เขา เขามองออกนะ เขารู้สึก เขาเซนส์ถึงตรงนั้นได้ว่า คุณไม่ใช่คนที่จะ นึกเอาผลประโยชน์ส่วนตัวเลยนะคะ พวกเขารู้สึกแบบ เอาจริงๆเขาก็อยากเดิน หน้าต่อไปกับคุณจริงๆนะ แต่ว่ามันมี Tower ขึ้นมานะ มันเหมือนกับ อะไรบางอย่างที่ คุณน่าจะ มีการ มัน มันเป็นการเปลี่ยนแปลง มันเป็นการ ที่มี Death มี Tower ขึ้นมา มันเกิดจาก ถ้าไม่ใช่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงคุณกับพวกเขาก็แสดงว่าคุณตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เลือกหรือ เอ่อ จบ บทบาทตรงนี้ด้วยตัวของคุณเองนะ มัน มันเป็นแบบ keyword มันมาในลักษณะแบบเนี้ย แต่ผู้คนส่วนใหญ่ก็ยังรู้สึกว่าพวกเขาแบบอยากจะ แอบติดตามสอดส่องชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ หวังว่าแบบ สองไม้โอกาสนะคะ ในภายภาคหน้าหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีก หวังว่าจะเจอ กับคุณอีก แล้วก็รู้สึกว่า คุณถ้าอยู่ในพลังงาน ถ้าคุณมีตำแหน่งมีหน้าที่แบบที่ต้องดูแลนะ พวกเขารู้สึก ชื่นชมคุณ รู้สึกเคารพในการตัดสินใจของคุณ รู้สึกเกรงกลัวเกรงใจในความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะ ความทรนงองอาจในตัวคุณ แต่คุณ ไม่ใช่คนที่ทำให้พวกเขารู้สึกไม่อยากเข้าใกล้นะ เหมือนมีบารมีแล้วอยากที่จะ มีคนแบบคุณแบบเนี้ย เอ่ออยากที่จะร่วมงานกับคนแบบนี้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ทำให้แปดถ้วยแล้วมันต้องมีการแบบห่างกันอะ แยกจากกันอะ เออ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่แบบมีลักษณะแบบ คุณเข้ามาในชีวิตของพวกเขา พวกเขาก็คือหรืออย่างน้อยได้ประสบการณ์แล้วว่า น่าจะประมาณนี้แหละ อาจจะจะไม่ได้เหมือนคุณเป๊ะแต่ว่า เราน่าจะร่วมงานกันได้ เราน่าจะไปด้วยกันได้ ลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะคุณมีพื้นฐานของความจริงใจนะคะ มีน้ำใจ นะคะ ซึ่งมันทำให้พวกเขารับรู้ได้แล้วรู้สึกได้หรือบางคนเพิ่งรู้สึก ก็ได้ว่า คุณไม่ได้มีพิษภัยใดๆกับใครทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าดูเหมือนคุณเป็นคน ดุอ่ะคุณเป็นคนดุแล้วเป็นคนแรงแค่นั้นเอง เขารู้สึกแบบนั้น ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าถึงคุณได้นะสตริงอ่ะ ต้องเป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่ไปเปลี่ยน พวกเขาเปลี่ยนนิสัยใจคอไปเปลี่ยนพลังงานความรู้สึกนะจาก มองคุณอีกแบบหนึ่งให้มามองคุณอีกเห็นด้านหนึ่งของคุณแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ น่าจะไปเปลี่ยนแปลงผู้คนบางทีคุณอาจจะไปยกระดับจิตวิญญาณของพวกเขาเลยด้วยซ้ำนะไปทำให้พวกเขารู้สึกได้ขัดเกลาตัวเองนะคะเปลี่ยนนิสัยไปเลยก็มีบางคนเขายังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่เลยนะไม่ว่าคุณจะยังอยู่ตรงนั้นหรือว่าหลังจากไปไหนสักที่หนึ่งแล้วนะคะมันมีสองไม้พวกเขารู้สึกคิดถึงคุณนะ รู้สึกรอการกลับมาด้วยบางคนนะรู้สึกว่า คุณเหมือนบ้านเลยอะ แต่คุณเป็นคนเงียบๆไม่ได้ติดต่อ หรืออาจจะอยู่ในที่เดียวกันบริเวณเดียวกันแต่ว่า ไม่ได้คุยกันอะ The Death กับ Hermit อะบางทีเพื่อนบ้านกันเลยอะนะ เห็นเห็นกันอยู่นั่นแหละแต่ว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยแต่ไม่ได้มีพิษภัยต่อกันนะต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่มัน มันก็ประมาณนั้นอะมันเหมือนกับว่า อ่ะรู้รู้ว่าเธอชอบแบบนั้นไม่ชอบแบบนั้นฉันก็ไม่ทำเธอไม่ชอบคุยเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านกันแต่ว่าถ้าเพื่อนบ้านฝั่งขวาไม่ชอบพูดคุย เราก็ไม่ยุ่งแต่เขาเป็นคนน่ารักจิตใจดีเพื่อนบ้านฝั่งซ้ายเขาชอบพูดชอบคุยเอ้ยเราก็คุยกับสิ่งที่ที่เขาอยากเหมือนกันนะถ้าเราอยากแล้วเขาไม่อยากหากคุณไม่อยากแต่พวกเขาอยากเขาก็จะรู้ว่ามันไม่ work อย่างเงี้ย คุณไปทำให้พวกเขารู้สึกว่าการที่เข้าใจผู้คนระดับลึกอะมันเป็นยังไง เอาใจเขามาใส่ใจเรามันเป็นยังไงอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่คุณอยู่ในหน้าที่คุณก็เป็นอีกแบบหนึ่งเวลาที่คุณอยู่นอกหน้าที่คุณก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนคุณใช้ชีวิตแบบ balance ได้เก่งอะเขารู้สึกแบบนั้นนะนะ คนมีไฟ เป็นคนที่แบบไม่ได้อยากยุ่งสุงสิงกับใครอะไรเงี้ย แค่นั้นเอง แล้วก็ชอบทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดตามที่ ได้รับมอบหมายนะ ออกจากนั้นมาคุณก็คือตัวใครตัวมันอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ